สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค เช้าวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ท่านผู้ชม แม่หมู มาด่วน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาแล้ว มาแล้ว บ่าวเฒ่า
เอาท่านผู้ชม วันนี้นะครับ แม่หมูมีหยังจะมาบอก จังไปชมไปฟังนำกัน
เอา
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
แล้วก็จะย้ำความฝันแม่หมูนำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างวดที่ผ่านมา ความฝันแม่หมู 73 มา 37
37
เอา แม่หมูมีหยังด่วนๆมาบอก
เอา
เข้าไปชม
โอ้ย ไปไป
เอาไป เอาเข้าในบ้าน เข้าในบ้าน มันแดดฮ้อนพี่น้อง สายมานี่ฮ้อนอยู่ บ้านเฮาสายมาร้อนพี่น้อง แต่ว่าตอนเช้านี่เย็น ตอนมื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใด
มาแบบด่วนๆเลยค่ะ เอา สวัสดีอีกรอบสวัสดีค่ะ
สวัสดี
FC ค่ะ มาด่วนๆอีกแล้วค่ะ
มาด่วนๆอีกแล้ว
แม่น ว่างสายจากเจมาก็ฟ้าวมาหาบ่าวเฒ่าเลย
ถึงว่างสาย
แม่นค่ะ
ว่างสายจากเจใดล่ะแม่หมู
เจราชบุรี
เจราชบุรี
แม่น งวดที่ผ่านมาเนาะ เพิ่นให้มาห้า ให้วิ่ง 5 แม่นบ่
เลขเด่นเลขวิ่งของเจราชบุรี
เลขเด่น ของเพิ่นนั่น
5 ตัวเดียว
5 ตัวเดียว มา 45
แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ
จับคู่บ่เข้า เพิ่นก็ได้ย้ำอยู่ว่า ถ้า FC มีตัวติดแม่นๆ เอามาใส่กัน เพิ่นว่า เอา งวดนี้ เพิ่นก็ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
แม่น แล้วเพิ่นก็ว่า เพิ่นฝันดีอยู่เด้
เพิ่งวางสายจากเจราชบุรี
แม่น คุยกันแล้วก็มา ค่ะ แต่ว่าคือบ่เข้ากันกับเลขวิ่งแท้บุ <laughs> เพิ่นโทรมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะ FC เป็นแนวทางนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนำกัน เพื่อมีตัวติดแม่นๆ เอามาใส่กับของเพิ่นค่ะ เพิ่นให้มาแล้วนะคะผู้ชม แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดี
เจราชบุรี
แม่น
เพิ่นได้ตัวใดมาแล้วแม่หมู
เฮ้ย
เออ
เพิ่นได้มา วิ่ง 9 ตัวเดียว
งวดที่แล้ว 5 ตัวเดียว
งวดที่แล้ว 5 ตัวเดียว
งวดนี้
งวดนี้ 9 ตัวเดียว จับคู่ให้ 97 ตัวเดียว
โอ้
เพิ่นว่าถ้าผู้ใดมีตัวติดแม่นๆ ก็ลองเอามาใส่กันเบิ่ง
เดี๋ยวใส่เก้า
แม่น
งวดที่แล้วนี่ เพิ่นให้ห้ามา
แม่น
ท่านผู้ชมเพิ่นก็ย้ำอยู่ว่า ถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้ เพิ่นจับให้บ่เข้า
แม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเน้นห้ามาตัวเดียว
เน้นห้ามาตัวเดียว
เนาะ มา 45 อยู่เนาะเพิ่นว่าหาตัวมาใส่แต่ว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจ
เนาะค่ะ ค่ะ
9
แม่น
97 ตัวเดียว
97 ตัวเดียว
เอ้า คือตรงกับความฝันไอ้สามีแม่หมูเนี่ย
จังหวะก็เลยเว้ากันกับเพิ่นอยู่ บาดนี้เพิ่นว่าจังซี่ แม่หมูว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าแม่หมูนี่ไปบอกเลขเพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่า ตัวใดล่ะเจ๊ เลยว่าสิ โอ้ย ว่าซั่น 50 กับ 55 ว่าซั่นเพิ่นว่า
50 กับ 55
อ้าว สมาตรงกับของเจ๊ลอตเตอรี่แท้ซั่นดอก เลยว่ากับเพิ่นนั่นน่ะ 50 กับ 55 ว่าซั่น
เอา ก็ตรงกับไอ้เลขธูปบ่าวเฒ่ากับ 55 ความฝันบ่าวเฒ่ากับ 50 ตรงกันอยู่เด้
ค่ะ
อันนี้เพิ่นฝันว่าแม่หมูไปบอก
ฝันว่าแม่หมูไปบอกเลข จังได๋จังว่า
50 กับ จังซั่น 55 แต่ว่าคือบ่ตรง
จ้ะ
อันนี้ความฝันเพิ่น
ความฝันของเพิ่น แต่ว่าเอ้า คือบ่ตรงกับเลขอันวิ่งละเจ๊ เอ้า จากว่าซั่น จังว่าแม่หมูกับอันเจ๊ก็เลยได้โทรหาแม่หมูนั่นล่ะว่าซั่น เพิ่นว่า ค่ะ
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขวิ่งเจ๊ราชบุรีตัวเดียว 9 นะครับจับคู่มาให้คือ
จ้ะ
97
97
แล้วก็ความฝันของเจ๊เพิ่นนะครับ ความฝันเจ๊ราชบุรีกะ 50 กับ 55
แม่น
เพิ่นฝันว่า
เพื่อมักเพื่อชอบนำเพิ่นเด้อค่ะ
แม่หมูไปบอก
แม่หมูไปบอกเพิ่น
แล้วก็พี่น้อง จะย้ำความฝันแม่หมูนำท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย ที่แม่หมูฝันเห็นอยู่หัวงู 153 แต่ว่าเลข 1 กับเลข 7 นี่บ่ชัดนะครับ แม่หมูเลยให้เน้น 153 กับ 753
จ้ะ
73 มา 37 อยู่ที่แม่หมู
แม่น
แล้วก็
73 มา 37 มาตัวรองนะคะ
งวดนี้แม่หมูฝันว่าอย่างไรก็
แม่หมูฝันว่าผู้ชายเพิ่นอุ้มลูกมาหาแม่หมู ผู้ชายผู้บักใหญ่อุ้มลูกมา อุ้มลูกน้อยเพิ่นมาน่ะ บาดนี้เพิ่นเลยว่าอีหยังบุเข้าตาเพิ่นว่าซั่น มาเคลียร์ออกให้แหน่มาว่าซั่น เพิ่นว่า แม่หมูก็เลยว่าอยู่ไสล่ะว่าซั่น อยู่ตา อยู่ตา เพิ่นว่าซี่ บาดนี้แม่หมูก็เลยตีตาเพิ่นเบิ่งน่ะ หรือว่าถ่างตาดูเนาะ ถ่างตาดูนะ แม่หมูเลยเห็นเลข ค่ะ เห็น 018
อันนี้ความฝัน
ค่ะ อันนี้เป็นความฝันของแม่หมู
018
บาดนี้เพิ่นเลยว่าเคลียร์ออกให้แน่ว่าซั่น มันเป็นคือจังอันนี้เนาะ เป็นแผ่นส่ำนี้ล่ะ บาดนี้แม่หมูก็เลยเอาอันคัตเติ้ลบัดเฮานี่ เคลียร์ออกมาเคลียร์ออกมาก็ออกก็มาเบิ่ง
เคลียร์ออกบ่
มันก็เป็น 018 อยู่คือเก่า
อันนี้ความฝันแม่หมู
อันนี้ความฝันของแม่หมู
ที่แม่หมูไปจุดธูปขอพี่นาได้ตัวใด
ได้ 831
ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านผู้ชมแต่ว่าตรงกันเด้
พี่น้อง
กับ 18 ที่แม่หมูเคลียร์ออกมาน่ะ
พี่น้องอย่าเผลอเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวด 696 นี่สามตัวตรงๆ
ค่ะ
งวดแรกที่แม่หมูไปขอได้ 58 งวด 2 บ่เข้า งวด 3 นี่เข้า
ค่ะ
สามตัวตรงๆ งวด 4 งวด 5 บ่เข้า
แม่น
อันนี้ ค่ะ งวดที่ 6
อันนี้งวดที่ 6
ได้ตัวเก่า 831
ได้ 831 ตัวเก่า ตำแหน่งเก่าพร้อม
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะ
ค่ะ
ฟ้าวลงให้เอฟซีท่านผู้ชม เจ๊ราชบุรีนะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ
ค่ะ
จับคู่มาให้ วิ่ง 9 97 ตัวเดียว
ค่ะ
เนาะ แล้วก็จะย้ำความฝันแม่หมูนำแล้วก็เจ๊เพิ่นก็ฝันว่าแม่หมูไปบอก
จ้ะ
50 กับ 55
แม่น
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ เจ๊ราชบุรีนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าเดินดีตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมานะครับผมก็ลงให้เอฟซีก่อนออกจังซี่เลยพี่น้อง
ค่ะ
ก่อนออกเลยนะครับ งวดที่แล้วเด่น 5 นะครับ จับคู่บ่เข้าพี่น้องมาอยู่
มา
ออก 45 พี่น้อง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ความฝันของแม่หมูนะครับ งวดที่ผ่านมา 73 มา 37 มื้อนี้ก็จะย้ำให้นำก่อนออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
จ้ะ
เอา เจ๊ราชบุรีท่านผู้ชม เอาขีดเน้นให้เอฟซีก่อน ท่านผู้ชมนะครับ ขีดเน้นให้เอฟซีนะครับ 1 ธันวาคม 2568 เป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง ถ้าเหลือนะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 9 นะครับ 9 ตัวเดียวพี่น้องนะครับ
ค่ะ
97 คู่เดียว
97 คู่เดียว หรือว่าผู้ใดมีตัวติดแม่นๆ นะคะ เอามาติดกับของเพิ่นได้
เอามาใส่เก้านะครับ ค่ะ ความฝันเจ๊ราชบุรีเพิ่นฝันว่าแม่หมูไปบอก
ค่ะ
50 กับ 55 พี่น้อง
50 กับ 55 ว่าซั่น
สาธุมาโลดพี่น้อง 50 นี่ นะครับ 50 กับ 55 ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม นี่ความฝันแม่หมูท่านผู้ชม
จ้ะ
ที่แม่หมูเพิ่นฝันละนะ เคลียร์ออกจากตา
เคลียร์ออกจากตา
เห็นในตา
เห็นอยู่ในตาคือ 018 นะคะผู้ชม แล้วก็ 15 นี่ ผู้ชายอุ้มเด็กน้อย แม่หมูก็เลยตีเป็น 15 นะคะ
ตรงกับบ่าวเฒ่าฝัน ค่ะ ย้ำเนาะ ว่าเด็กน้อยให้กัน
แม่นค่ะ เอาจะบอกอันนั้นอยู่บ่
ความฝันแม่หมูพี่น้องนะ ค่ะ ที่แม่หมูเล่าให้ฟังล่ะ 018 เห็นอยู่ในตา เคลียร์ออกมา
ค่ะ
นะ พาได้โชคนำแม่หมู ตัดให้ก็คือ 18 01 08 15 นี่ผู้ชายอุ้มเด็กน้อย
ค่ะ
นะครับ 15 นี่ แล้วก็เลขธูปท่านผู้ชม
เลขธูป
ขอปีหน้า
831
831
831 ค่ะ ตรงกันที่ 81 นะคะผู้ชม
บ่าวเฒ่ากันให้ 837 นั่นพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ ก็เน้นชุด 83 81 31 นี่แหละ 87 37 ตัวรองท่านผู้ชม
เน้นชุดนี้แหละค่ะ
แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ อันนี้ความฝันแม่หมู งวดที่ผ่านมา 73 มา 37 อยู่นะครับ แล้วก็บ่าวเฒ่าย้ำนี่ให้นำนะครับ สามีแม่หมูฝัน โอ้ ตรงกับ
ตรงกันกับเจเลย
ตรงกันกับเจราชบุรีแท้ละ
ค่ะ
ท่านผู้ชมนี่นะครับ เพิ่นฝันอยู่ไอ้ไต้หวันไต้หวันพุ่นละพี่น้อง
เพิ่นฝัน ค่ะ
ฝันว่าเลข ฝันว่าเขาว่าออกตัวนี้
ฝันเขาว่า เขาบอกว่าเลขออกตัวนี้ ออก 079 เพิ่นว่า
079
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันเพิ่นได้ลอตเตอรี่ 709 บ่
แม่นค่ะ ได้ 709 เพิ่นว่า
เอาตรงกัน
เพิ่นก็มักตัวนี้แหละค่ะ มัก 709
079
เน้นๆ ก็คือ 79
79
ค่ะ
07 09 ด้วยพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอ นี่ครับ เจราชบุรี แล้วก็ความฝันสามีแม่หมูย้ำให้เอฟซีนำ
ค่ะ
นะครับผม แล้วก็นี่แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ ตรงกันเนาะ 79 97
ค่ะ ตรงกันที่ 79
ความฝันเจราชบุรี 5055 ฝันว่าแม่หมูไปบอกท่านผู้ชม อันนี้ก็แคปหน้าจอ แม่หมูขอพีหน้ากับความฝันแม่หมูนะครับท่านผู้ชมนี่ ตรงกันที่ 1881
ค่ะ
นะครับ หาได้โชคได้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าถ้าถามว่าแม่หมูมักตัวใดแฮง แม่หมูมัก 83 83 กับ
83
81
โอ้
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม แม่หมูจัดหนักแล้ว
ค่ะ
โอ้ แต่ว่า 079 นี่ สามีคือสั่งมาได้จัดไว้ให้ จัดไว้บ่ล่ะ
เพิ่นจัดแล้ว
สามีจัดหนักแล้ว 79 079 นี่
แม่นค่ะ เพิ่นว่าเดี๋ยวจัดอีก เพิ่นว่า
แต่ว่าแม่หมูเนี่ยนี่คือ
83 81
แม่หมูเน้นพี่น้อง
ค่ะ
แม่หมูคือตัวนี้แหละ แม่หมูเน้น เน้นคัก
ค่ะ
โอ้ 31 ก็จะบ่มาบ่แม่หมู
31 แม่หมูก็ติดไว้
บ่าวเฒ่าก็คิด ค่ะ ฮวนนะมีด้วย เพราะว่าหาเพิ่นให้เนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่พี่น้อง ที่แม่หมูขอผีนา ถ้าเบิ่งดีๆ เลข 1 นี่คล้ายๆ เลข 7 เด้
แม่น เอฟซีเพิ่นว่าจังซั่นล่ะ เบิ่งจังได๋ก็คือเลข 7 เพิ่นว่า ค่ะ แต่ว่างวดนี้จะเป็นจังใด
เนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่ 831 พี่น้อง ที่แม่หมูขอผีนา แต่ว่าเข้าความฝันแม่หมูอยู่
จ้า จังไปลุ้นนำกันมื้อแลง จะเป็นจังใดเนาะ
ท่านผู้ชมนะ บ่าวเฒ่าขอบคุณเจ๊ราชบุรีด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่หมูนะครับ ให้ได้โชคนำกันเนาะแม่หมูเนาะ
ค่ะ จังใดก็แม่หมูก็ขอบคุณเจ๊ราชบุรีนะคะ ที่เพิ่นได้ส่งข่าวมาบอกนะคะ ให้เอฟซีทุกๆ ท่านนะคะ โชคดีนำกันมื้อนี้นะคะ ไปลุ้นนำกันอยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะคะผู้ชม
จังว่าให้แม่หมูย้ำความฝันให้นำท่านผู้ชม
ค่ะ
หาได้โชคนำเพิ่นนะครับ
เป็นจังบุญ
เอานะครับ บ่าวเฒ่า ค่ะ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับ ให้โชคให้หมานนะครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ